สวัสดีด้วยจ้า Tutaphafan ค่ะพบกันอีกแล้วจ้า พบกันอีกแล้วค่ะเบิ้ง วันนี้เอิญพาน้องชมพู่เมืองเงินอันไทยบรรยากาศอัน ดอกไม้งามมาเบิ่งค่ะดอกอัน ผักกาดสมเนาะค่ะดอกปูสาดอะ ค่อยๆขี่ไปนำกันเนาะจ้ะเนาะ อันนี้การมองเลี้ยงเลี้ยงแกะเลี้ยงแพะเพิ่นเด้อค่ะอันนี้เพิ่นนั้น อันนี้เพิ่นนั้นเอาอันนี้มาเลี้ยงคู่ปีค่ะเพิ่นสิออกได้สินี้แล้วเพิ่นก็ นี่ค่ะเอาแกะมาเลี้ยง เวลามันยามันหมดแล้วมันก็ย้ายไปมองใหม่ค่ะเพิ่นก็อันนั้น ยาหมดมันก็ย้ายไปอันอีกฝั่งนึงค่ะ อ่าปนี้เอิ้นก็นำเมืองเหือนก็นะค่ะเอิ้นน่ะไปต้มกาแฟแล้วก็ไปดื่มกับอันแฟนเอ้ยมันก็ทาอยู่ดอก ไอ้ตุ๊กตาบอกว่าเอาไปแป๊บนึงเอ้ยออกมาถ่ายอันคลิปดอกอัน ดอกผักกาดสองป่าเนี่ยจะสะอ่อนเพิ่น แฟนเอ้ยบ่ได้มานำนี่เอ้ยก็นำเมืองอันนี้ก็ได้ อาจ้าทำนี่ก่อนนะจ้าเนอะ Tutaphafan ค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะขอบคุณด้วยจ้าสวัสดีค่ะ